เอาแต่แรกเลยเหรอ
โอ้ผมสู้กับพี่พีทมาแล้วอย่าให้ต้องสู้กับพี่ฝนอีกแล้วครับ
โอ้จะสู้กับพี่พีทเหนื่อยมากเลยอ่ะ เหนื่อย สู้พูดพูดไม่ทันแกอ่ะจริงพี่พีทอะ
จริงเหรอ
พี่กับพี่สิงห์อย่านั่งจมนะลูก
อย่านั่งจม
ได้ครับ
หนูหนูลองเอาขึ้นไหม
เดี๋ยวนั่งจมมันจะไม่ดีใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่พี่สิงห์กดฝั่งนี้แล้วอยู่ฝั่งนี้
ฮึบ
ได้แค่นั้นแต่ว่าอาจจะต้องแบบ
หรอได้แค่นี้เหรอ
อืมได้แค่นี้ครับ
นี่ไง โอ้ไม่ได้ โอเค
โอ้มันย่อลงกว่าเดิมอีก
ไหมอ่ะ
พี่นุ้ยมีหมอนไหมอะ
ขึ้นแล้วเหรอครับ
พี่พี่พี่จะเอาของออกมานั่งเลยไม่เอา
จริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งเรานั่งบน
เป็น L เหรอ เป็น L Death Note เหรอ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวหล่น
อืม เดี๋ยวบาดเจ็บอีก
เออ
อืม
เราเราเก็บสภาพร่างกายเอาไปไว้
อุ้ย
อืม
ทำอย่างอื่นลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้สูงขึ้นมาอีกนิดนึง
ฮึบ
ฮะ
เฮ้ย ก็สูงขึ้นนะ
นิดนึงภาพติดกว่า
พับมันนั่งยากหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรครับได้อยู่
ชอบทำอะไรให้มันยาก
เฮ้ยน่าอยู่
สิง
ครับโอ้ก็สูงใช่
แล้วจริงชอบ
น้องบ่นเธออะ
แล้วเอาดีแล้วเอาจริงๆแล้วจริงชอบมากนะ
ว่าว่าแล้ว
เมื่อวานน่ะ The X Morning เขา on อ่ะเขาประกาศ teaser เขาลง teaser ใช่ป่ะ แล้วพวกคิดกำลังโหลดคลิปกันอยู่กำลังจะลงอ่ะ พี่ฝนลงก่อนเราอีกอ่ะ คือแบบพี่ฝนไวกว่าเราอีกอ่ะ
อะไรก่อนอ่ะ
อ๋อโอเคขอโทษครับ
ออกอะไรแล้ว
ไปแล้ว
เหมือนแถลงข่าวงานแต่งงานกันเนาะ
ได้แล้วเหรอ รักษามาแป๊บนึงครับ
อะไรนะ
สิงโตยังไม่พร้อมนะคะทุกคนไม่ได้พร้อมการแต่งนะคะ
รักษามาแป๊บนึง
ผมว่าตายเหนื่อยอ่าสวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีครับ อ๋อโอเคกล้องมัน action แล้ว
เสียงหวานมากเลย
อ้าวจะให้เสียงปกติคุยกันเหรอ
เสียงเมื่อกี้ก็ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
เออ
ครับ
นี่คือมาแถลงอะไรอะคะ
อ่าซีรีส์ครับ
อ๋อ
โปรโมทซีรีส์ครับโปรโมทซีรีส์
ใช่
เออยังไงคะ
เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย พี่ฝนไม่รู้จริงเหรอ
เออ
ขอขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งดีกว่าแบบ
ครับครับ
ทางการ
ทางการเลย
สวัสดีครับผมสิงโตครับผม
ครับ รับบทเป็นอะไรครับในเรื่องอะครับ
รับบทเป็นอ่าตามตะวันครับผมคิดนานเหมือนกันนะ
ครับทำไมถึงคิดนานล่ะ
เล่นจริงปะวะ
อ่า
ชื่อตัวละครเรื่องเก่าๆย้อนกลับมาในหัวเต็มไปหมดเลย
อ่า คริสพิรวัตรครับรับบทเป็นปัตตภีในเรื่องครับ
เออเป็นการกลับมาเจอกันหูซีรีส์คู่กันนี่หายไปนานแค่ไหนอะ
ครับ หูเมื่อกี้คือบอกถึงระยะเวลามากนะ คือนานนะนาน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 ครับ
ก็ เจ็ดป่ะเจ็ดหรือแปด
ประมาณนั้นครับ เจ็ดแปด ปีก็มีแค่ซีรีส์ Sotus The Series กับ Sotus S ภาคสองแค่นั้นเลย
เออ
ถ้าไม่นับ Our Sky ครับ
เออ
อืม
ซึ่งคุณสองคนคือจริงๆเล่นซีรีส์ด้วยกันไม่เยอะเนาะแต่งานด้วยกันนี่คือเยอะมาก
ใช่ครับก็
ก็ การเป็นอาทิตย์ก้องภพมันแค่ปีสองปีเองแล้วหลังจากนั้นก็คืออยู่ด้วยกันในความเป็นคริสสิงห์ล้วนๆเลยครับ
แต่เจ็ดปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะกว่าจะมาถึงซีรีส์เรื่องนี้
บางคนเขาแบบเฮ้ยคริสสิงห์อิ่มตัวแล้วหรือยังจริงๆคือตัวอิ่มมากกว่าตอนนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการตัวอิ่มฉันด้วยฉันด้วยใช่
อืมอืม
ก็น้ำหนักก็ขึ้นกันหลายโลอยู่จากตอนนั้น
ใช่
เออ
หรอหรอ
ก็ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถกลับไปเหมือนตอนนั้นได้อีกหรือไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้อยู่ได้อยู่เออ
ได้ได้ได้
แต่แต่ว่าก็ชอบตัวเองในในใน character ปัจจุบันเหมือนกัน
เออ
อืม
อ่ะเล่านิดนึงพอแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยมันคือยังไงคะ
ครับ ครับ
ก็จริงๆแล้วตามชื่อซีรีส์เลยเพราะว่าเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยมันก็จะพูดถึงเรื่องของคนสองคนครับที่เคยรักกันเลิกกันแล้วมันมีเหตุให้ต้องกลับมาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยในฐานะแฟนเก่าคนหนึ่ง
อืม ครับ อืม อืมอืมอืมเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับพี่ฝนเคยแบบอยู่ๆต้องกลับมา
ก็
เริ่มเหรอเริ่มเหรอ
ทำงานกับ
จี้จี้จี้
โอเค โอเค
ขอโทษครับ
ไม่มันก็เป็นการต้องติดตามอะครับว่า
อืม
คนที่เป็นแฟนเก่ากันมามันจะสามารถทำงานร่วมกันได้ไหมแล้วถ้าทำงานร่วมกันเนี่ยมันมันจะกลับไป
อืม
return ไหมหรือว่ามันจะไม่สามารถ
อืม
return ได้อะไรเงี้ยครับผม
ใช่
เออ
คือเรื่องนี้มันจะเล่าถึงความสัมพันธ์ให้ให้คนดูได้ไปคิดตามเรื่องราวของตัวเองได้ด้วยนะว่าเฮ้ยถ้าเป็นฉันฉันอาจจะเป็นแบบเนี้ยที่ไม่ได้สามารถทำงานกับแฟนเก่าได้อย่างราบรื่นหรือบางคนอาจรู้สึกว่าเฮ้ยทำได้นะมืออาชีพด้วยงานก็คืองานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปติดตามว่ามันจะเล่ามุมมองเรื่องราวแบบนี้ออกมาเป็นยังไงครับ
อ่ะคำถามเมื่อกี้เลยค่ะ
ครับ
เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมคะ
เคยครับ
เออ
เคยเคยเคยแต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้
ใช้คำว่าเคยหรือปัจจุบันคะ
เคยครับเคยปัจจุบันปัจจุบันก็ได้พบเจอแล้วใช่แล้วคำตอบก็ออกมาว่าเอ้ยทำงานด้วยกันก็ดี
อ่า
อ่า
นี่อ่า แต่แต่อย่าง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 ที่เราเคยเจอมามันน่าจะเป็นสมัยเรียนมากกว่าที่แบบต้องมาทำงานกลุ่มกันแล้วแบบเอ้ยเราเคยคุยกับเขาแล้วเราไม่ได้คุยกับเขาแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีคำตอบอยู่ในใจเหมือนกันว่าทำได้หรือไม่อะไรเงี้ยครับอืม
อืมพี่สิงห์เคยเจอไหมคะ
เคยครับ
อืม
แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวเองแบ่งแยกงานกับกับความรู้สึกส่วนตัวได้อืมถ้าเกิดว่าไม่ต้องมายุ่งกับเราอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้อะไรเงี้ยครับผม
อืม
ถ้ายังรักเขาอยู่
อืม ให้เราเข้าอยู่เดี๋ยวออยเองครับ
ง่า
อันนี้คือถามเผื่ออะไรหรือเปล่าคะ
อ่ะไม่ได้เผื่ออะไรครับถามดูเฉยๆ
อ๋อ อ๋อคืออยากรู้เฉยๆอ่า
ใช่อยากรู้เฉยๆครับ
อ่าคือถ้าสมมุติสถานะแฟนเก่าสมมตินะถ้าสถานะแฟนเก่าแล้วต้องมาเจอมาร่วมงานกันมันมีไหมที่แบบผ่านผ่านไฟเก่ามันจะคู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเลิกกันด้วยดีไม่ได้แบบว่าผิดใจกันอะไรมากเลยผมว่าเป็นไปได้
มีสิทธิ์
เป็นไปได้
อืม
จริงๆในซีรีส์เรื่องเนี้ยก็มันก็ทำให้เห็นมุมมองของทุกคนเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นคุณเนี่ยคุณจะสามารถทำงานร่วมกับแฟนเก่าได้ไหมและมีสิทธิ์ที่จะ return ไหมว่าในเรื่องนี้ก็จะเห็นมุมมองของสองตัวละครที่เป็นแฟนเก่ากันว่าต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองในวันนั้นอะไรเงี้ยครับผม
อืมพี่คริ เหรอคะ
ก็ถ้ายังรักเขาอยู่ผมว่ามันก็มีสิทธิ์สูงมากเผลอๆเราใช้หน้าที่การงานด้วย
อืม
ในการแบบว่าอ่อยเขาให้เขากลับมาอะไรเงี้ยอืม
อืม
ครับ
อย่างล่าสุดหรือเปล่า
อะไรนะครับ
อย่างล่าสุดหรือเปล่า
ล่าสุดไม่ต้องอ่อยอะไรเลยแค่พูดด้วยดีๆก็พอ
เออ อ๋
ครับ
เออ
อ
เขาเริ่มแล้วอ่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
ต้องตั้งท่าแล้ว
อันนี้อันนี้คือเรื่องอะไร
ไม่เพราะว่าเพราะว่าที่แบบที่เห็นเธอสองคนสัมภาษณ์มาคือเธอบอกว่าเรื่องเนี้ยมาจากคริสสิ
อืม ใช่ครับ
อ่ามาจากส่วนไหนบ้างคะ
ในส่วนของ character มากกว่า
research character ครับผม
ใช่ research character ใช่ครับผมว่าแบบเป็นคนใช้อารมณ์แบบไหน
เออ
เป็นคนมี inner แบบไหนอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ทำการบ้านมาจากคริสสิงโตเนี่ยแหละ ใช่ครับ
เออมีมีฉากบางฉากที่แบบมาจากเราไหมคะ
จริงๆมีเยอะมากเหมือนกันนะ
แอบใส่ไปตอนตอนตอนเล่นเหมือนกันครับเพราะว่าด้วยความที่พอเป็นพี่ฤทธิ์พ่วงกับที่เราที่เราแบบรู้จักกันมาค่อนข้างนานพอสมควรเนี่ยพอมีอะไรเราเลยกล้าพูดกล้าเสนอ
ใส่เข้าไปเยอะมาก ครับ อืม
ซีนไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันสามารถเติมตรงนี้ได้หรือว่ามันควรจะลดตรงนี้อะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะคุยกับพี่ฤทธิ์โดยตรงเลยจริงๆ
คือความความสนุกของเรื่องนี้มันอยู่ตรงที่ว่าพอเป็นผู้กำกับที่เราสนิทมากๆเคยทำงานด้วยกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วเหมือนอ่าทางพี่ฤทธิ์อ่ะเขาก็เชื่อใจพวกเรามากประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเวลาที่เราทำการแสดงหรือว่าเราอยากจะเพิ่มจะลดอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบนะที่เขามาถามความเห็นเราทุกครั้งว่าแบบรู้สึกยังไงคริสสิงห์รู้สึกยังไงอยากออกแบบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เรา joy กับการแสดงมากขึ้นแล้วก็มันจะมี magic moment บางอย่างเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจด้วยเพราะว่าความกันเองในกองอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าจริงๆแล้วคือเขาก็เอาความรู้สึกพวกคุณเป็นที่ตั้งเหมือนกันว่าแบบเอ้ยถ้าฉากนี้ตัวในเรื่องจะรู้สึกยังไงแต่ถ้าคริสสิงรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คือให้คุณ
ไม่ต้องบอกว่าด้วยความที่เราเวิร์กช็อปตัวละครกันมาก่อนที่จะเริ่มทำการถ่ายทำจริงเพราะงั้นเวลามีซีนไหนที่มันก้ำกึ่งอะไรเงี้ยพี่ฤทธิ์เขาจะถามเราสองคนมากกว่าเพราะว่าเราสองคนอะอยู่กับตัวละครตลอดในช่วงเวลาเวิร์กช็อปเพราะงั้นเราจะคุ้นเคยกับตัวละครดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
ครับผมส่วนพี่ฤทธิ์เขาก็จะคุมเรื่องบทเรื่องโดยภาพรวมให้มันออกมาดีที่สุดมากกว่า
อืมพอกลับมาเล่นคู่กันมันต้องเขาเรียกอะไรนะต้องคุยกันยังไงเออ
ปรับจูนเหรออ๋อ
อืม
หรือว่าไม่ต้องปรับตูนและมองตาก็รู้ใจ
ไม่นะมันไวอ่ะ
รู้สึกว่ามันไวมากผมรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะมีคิวสองคิวแรกมั้งที่แบบจำไม่ได้แล้วว่าวิธีการทำงานของพี่สิงห์เป็นยังไงอะไรเงี้ยพี่สิงห์ก็อาจจะจำไม่ได้ว่าวิธีวิธีการทำงานของคริสเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่พอมันผ่านไปสักคิวแรกอย่างเงี้ยวันแรกอะไรเงี้ยครับก็จะรู้แล้วอ๋อเออว่ะเมื่อก่อนเราทำงานกันแบบนี้นี่หว่าอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่ม
มันไวมันไวมันยังไวเหมือนเดิมเลย
flow ไปเรื่อยๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
มีไหมที่มอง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 กันแล้วรู้แล้วว่าอ่ะอันเนี้ยเล่นมาแบบนี้แน่นอนอะไรเงี้ย
รู้นะ
มีไหม
ค่อนค่อนข้างเดาได้เลยอะ
มีบ้างด้วยความที่พอ character มัน research มาจากความเป็นคริสสิงอ่ะมันจะมีบาง moment ที่เรารู้สึกว่าเราสามารถ คาดเดาอ่า reaction ได้ล่วงหน้าว่ามันจะออกมาประมาณนี้นะมันจะมาเราจะโต้ตอบกันประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับผม
เมื่อวาน ปล่อย trailer เป็นไงคะ
Trailer เหรอครับ
เป็นไง
ได้ดูพร้อมกับทุกคนเลยนะจริงๆแบบไม่ได้ดูก่อนเล
จริงเหรอ
<laughs> ใช่จริง
ยใช่ เราดูพร้อมกันเลย
เหมือนทีมงานกลัวผม spoil อ่ะ
เออแต่ตื่นเต้นมากเลยนะแบบตอนที่ปล่อยออกมาแล้วแล้วเราดูช้ากว่าแฟนๆน่ะ
ในใจคือถ้ามีอยากแก้อะไรคงแก้ไม่ได้แน่นอนเลย
อ่า แต่แต่ก็กลายเป็นว่าพอมาดูภาพรวมเออมันน่าสนใจดีเหมือนกันครับมันมันมีความจริงจังในแง่การทำข่าวอยู่ในนั้นด้วยแต่ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องราวความโรแมนติกของแฟนเก่าสองคนปัตตภีตามตะวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเออเราเราก็น่าจะ
เออเออ เออ
joy ในในฐานะที่เราเปลี่ยนมาเป็นคนดูบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม feedback ไปเช็คบ้างไหมคะ
อืม
เมื่อวาน
feedback
เอา feedback ตัวเองดีกว่าผมอ่ะไม่ได้เช็ค feedback feedback ของแฟนๆอ่ะส่วนใหญ่เป็นในความเห็นเดียวกันหมดเลยก็คือชอบ
อ่าคิดถึง
ใช่แต่ feedback ของผมคือผมเห็นหน้าตัวเองแล้วผมว่าอืมอ้วนจัง
อืม อืม
ไม่เมื่อเมื่อ teaser เมื่อคราวแรกที่เปิดตัวพวกคุณก็บ่นเรื่องนี้
อืม
นี่นี่ลดลงไปแล้ว
ลดลดลงไปแล้วแต่ก็ก็ยังบ่นได้อยู่เพราะว่า
อืม
ถึงตัวมันจะเล็กแต่หน้าผมใหญ่
อืม เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงตัวอิ่ม
ตัว
ใช่ช่วงตัวอิ่มไม่ใช่ช่วงอิ่มตัวนะช่วงตัวอิ่มครับ
<laughs> มี
คือพี่สิงพี่สิงแค่เรื่องนี้
ผมแค่เรื่องนี้ครับสิ่ง
อืม
อืม
เดียวที่อยากจะแก้ในซีรีส์เรื่องนี้คือหน้าตัวเอง
มันมี เอ ไอ ไหม แบบว่าแบบทำให้หน้าเราแบบทุก อี พี เลยสิบ อี พี อย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าก็ไม่ได้ concern ขนาดนั้นแต่เราเรามีความรู้สึกว่าพอมันเป็นภาพรวมตอนตอนตอนซีรีส์
อ่า
on ยาวๆอ่ะทุกคนจะโฟกัสเรื่องอื่นแหละ
อืม อืม
อ้าวเหรอเพราะว่าพี่อะโฟกัสหลายหลายฉากมากเลยอะเออ teaser
หรอพี่ฝนพี่ฝนพี่ฝนโฟกัสฉากไหนอะครับ
เอ้ยอยากรู้จริงเหรอคิด
อยากรู้ว่าโฟกัสฉากไหน
พี่อยากรู้ว่าฉากริมทะเลอะมันมันตัดเร็วไปอะ ตอนที่มันถ่ายจริงมันยังไง
พี่มัน trailer มันก็ต้อง
แล้วไงเล่า
trailer มันก็ต้องตัดตัดเร็วนิดนึงก็อยากถ้าอยากดูเต็มๆก็ดูในซีรีส์สิครับ
เออ เออไม่แล้วเป็นยัง
อ่า
เออ
ไงฉากนี้ยังไง ไม่บอกเหรอ
ฉากนี้
spoil อ่ะ
เอางี้ว่าฉากนั้นอ่ะเราเราใช้ mindset การแสดงคือหิวโหย
โห โห
หิวโหย เอาคุณมันอยู่ในเกาะคุณเห็นไหม
พี่ พี่ พี่นุ้ยปั่นเหงื่อพี่นุ้ยปั่นเหงื่อ
มันอยู่ในเกาะถูกป่ะมันอยู่ในเกาะแล้วคุณก็เห็นว่าเหมือนคริสสิงกำลังจะแบบเล่น scene love scene อะไรบางอย่าง
อ่า
เราก็คือนั่นแหละฮะเราแค่บอกเฉยๆว่าหิวโหย
เออ
ครับผม
แฟนๆอยากจะ skip ไปซีนนั้นแล้วนะ
ใช่ต้องรอดูนะความหิวโหยคืออะไร
เป็นเป็นเป็น อี พี แรกเลยปะ
อะไรนะฮะ
อี พี แรกเลยปะ
อ๋อท้ายๆเลยครับ
เกินไป
ลองโทรหาพี่ฤทธิ์ให้มันเป็น อี พี แรกดู
ย้ายย้าย
เออลองลองดูลองดู
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากอยู่ถึง อี พี นั้นก็ต้องดูตั้งแต่แรกจนจบอะครับผม
เออ
ครับ ใช่
เออขาย
หิวโหยฮะหิวโหย
เกลียดอะ
เพราะว่าเท่าที่ได้ยินมาเอออันนั้นน่ะมันมันก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะมันมีมากกว่านั้น
เฮ้ย
อันอันริมทะเลมันก็นิดนึงแต่เขาบอกว่ามีมากกว่านั้น
อ่ะก็มากกว่า Sotus The Series จนนับไม่ถ้วน
คือ
ด้วยความเราโตขึ้นไง
โซตัส The Series มีจูบสองครั้งสองซีซั่นเท่ากับจูบสี่ครั้ง แตะนึงแตะอะไรไม่มีเลยใช่ตอนนั้นมันเด็กมากครับใช่เพราะฉะนั้นรอบนี้มันก็ต้องมี
เออ
มันเป็นตำนานริมทะเลตลอดเลยนะ
แบบความ ริมทะเล อันนี้ก็ริมทะเลใช่เราได้ใช้บริการโขดหินด้วยเดี๋ยวรอดูได้เลยนะฮะ
เออ
ใช่
เราจะยึด location นี้แล้ว
ใช่เราเรามีโลนี้แล้ว
แต่คู่เธอในชีวิตจริงกับในซีรีส์อะทะเลก็ไอ้นี่เหมือนกันนะ
เป็นเรื่องราวเสมอใช่ครับ
ทะเลมักสร้างเรื่องสร้างราวให้เราเสมอ
อืม
เออ
ไม่แต่โซตัสเดอะซีรีส์สี่จูบสี่ครั้งใช่ไหมครับ
อืม
เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยก็สี่
ภายใน อี พี เดียว
ถ่ายสี่วันซีนจูบหมดสี่วันผมงง
อุ๊ยถึงตอนนั้นต้องใส่แฮชแท็กอะไรนะหิวโหย
เออ
หิวโหยคิดสิ่งผู้หิวโหยครับผม
ขอร้องถ้าเกิดว่าจะเล่นเทรนแท็กเทรนอื่นนะฮะ
อืม
ดูน่ากลัวไปนิดนึง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาแล้วจะ
ไปหาไปหาได้ไหมใช้แท็กนี้ได้ไหม
เออแล้ว เออ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะตกใจ
อืม
แต่พอกลับมาเล่นด้วยกันมันก็ดูเหมือนทุกอย่างมันแบบลงตัวหมดเลยเนาะ
รู้สึกว่ามันง่ายมากเลยครับเออเวลาเราจะตกลงเล่นหรือแม้กระแม้กระทั่งซีนโรแมนติกอะไรแบบเนี้ยครับมันมันก็ง่ายมากในเวลาที่เราเข้าซีนด้วยกันแล้วมันก็จะผ่านไปเร็วมาก
มัน flow ครับ
อืม
ใช่จะผ่านไปไม่เร็วเวลาที่แบบผู้กำกับเขาอยากยังอยากดูอีกเขาก็จะให้เราเล่นวนไปเรื่อยๆด้วยใจเขา
เครียดอ่ะ
เออทำไมพี่ลีไม่ชวนไปดูอ่ะเนี่ยตอนไปถ่าย
อืม เอาจะไปนั่งดูด้วยเลยที่กองอะเนาะเออ
เออ เพื่อแบบว่าเออช่วยดูหลายๆมุม
อ่า
อ่
เออ
ช่วยออกวงอ
า
อ่า
อกแบบอะไรอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
เมื่อก่อนอะตอนที่เป็นโซตัสอะ
ครับ
คิดคือคนที่เขินเวลาที่เล่น ฉากแบบ
มันถือว่ามันแปลกสำหรับเรา
แล้วตอนนี้อะ
ใช่
มาพอมามามาเรื่องเนี้ยเขินไหม
มันเคยชินมากเลยครับ มันกลายเป็นว่าแบบเราเรามานั่งจริงจังแล้วพูดคุยซีนพวกเนี้ยเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดเฮ้ยพี่ผมขอเพิ่มอันนั้นอันนี้หน่อย ครับ
อันนี้เขา advance มากขึ้นไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาเขาเขา
อ่ะเร็ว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 เออเออ
advance มากขึ้นคือปกติอ่ะพวกซีนพวก love scene อะไรเงี้ยผมจะค่อนข้างอยากจะเป็นคนเสนอเพราะว่าอยากได้มุมสวยๆอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันพอแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย เขามีคอมเมนต์ต่างๆมากขึ้นมัน advance มากขึ้นเขาลง detail มากขึ้นแล้วผมชอบมากเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการแชร์กันว่าเออ love scene นี้เราอยากให้เป็นอย่างนี้ love scene นี้เขาอยากให้เป็นแบบนี้เพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับว่า love scene ไหนใครเป็นคนใส่ detail อะไรลงไป
ครับ
มีอันไหนที่พี่แบบมีฉาก love scene อันไหนที่แบบพอคิดแบบเสนอมาแล้วพี่สิแบบหืมอย่างเงี้ยมีไหม
ที่ว้าวเลยอะที่แบบรู้สึกว่าอุ้ย
เออเพราะโดยปกติเขาเป็นคนไม่ค่อยเสนอเรื่องเนี้ย
อืม
ก็มี ก็ ก็มีก็ก็ก็มีบางซีนที่ที่เขาเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า
เออก็มี มีมีมี
เราอ่อยค่ะไม่ใช่เขาค่ะ
เขายิ้มปริ่มเหมือนกันเนาะเขายิ้มเขายิ้ม
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะเขาเขาถ้าเขาเจอเขาจะอ่อยใช่ปะแกล้งอ่อย
ใช่ผู้ผู้หิวโหยไง ใช้ได้เลยนะถ้าดูเรื่องเนี้ยคิดสิ่งผู้หิวโหย
ทำไมมันเจ็ดปีมันยังไงมัน
มันห่างนานไงฮะ มันเจอกันทีนึงมันก็จะแบบกลายเป็นผู้หิวโหย
อ๋อ
เกลียดอ่ะ
ใช่
คนอื่นอ่ะเขาเจออาถรรพ์เจ็ดปีไม่นะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ทุกครั้งเป็นข้าวใหม่ปลามันเสมอ
เออ
อ่าจริงๆคิดถึงเกินเจ็ดปีแล้วพี่
ใช่ อืม
<laughs> เกินเจ็ดปีมาไกลเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้ก็สิบกว่าแล้วป่ะแต่ถ้านับจากซีรีส์อะใช่
อืม
เจ็ดแปดปี
นี่คืออวดอะไรอ่ะ
อวดความสัมพันธ์ที่ยาวนานและมั่นคงและหิวโหย
เฮ้ย
พี่ฝนต้องไม่สู้แล้วล่ะ
พี่ผมว่าวันนี้ได้แฮชแท็ก หิวโหย
คิดสิ่งผู้หิวโหย
อันนี้ใช้แท็กแล้วนะ
ครับผม ไม่เพราะเราเคยถามแฟนๆไงตอนที่เราไลฟ์กันเล่นๆว่าแบบว่าเอ้ยการมี
เออ
love scene มากเกินไปมันก็ไม่ได้ชินกับคู่เรามามาโดยตลอดอะไรเงี้ยถามว่าเขาจะชอบกันไหมเหรอพวกเธอจะรับได้กันหรือเปล่า
อืมอืม อืม
เขาบอกเอามาอีกเลยหิวโหยมากเอาอีกโตแล้วอะไรเงี้ย
ไม่เพราะว่าอย่างเมื่อวานอ่ะที่ trailer ปล่อยออกมาฉากที่เห็นนะมีแต่นี่นะ
ก็ไม่แต่แบบอย่างนี้ใช่
ขึ้นมาหน้าฝีคือ
เออ
ทีเดียวเลยนะ
อืม
ซึ่งมันยังไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ความเป็นจริงที่จะเจอกันเลยครับใช่มันต้องแบบมีท่ายากๆขึ้นเพิ่มขึ้น
เอาเป็นว่าตอนแรกตอนแรกตอนถ่ายเราก็เอ๊ะแต่ว่าจากการเวิร์กช็อปจากการดูบทซีรีส์ที่มันเป็นเพราะแฟนเก่าอะ
อืม
ตัวละครที่เป็นแฟนเก่ากันมาเรื่องแบบนี้มันธรรมดาปะครับ
ใช่
อ่า
อ่า
ถ้าจะหา ขนาดเนี้ย
คือคนมันเคยคบกันมาใช่ป่ะตั้งนานแล้วอ่ะจะไม่เคยแบบนะเออมันก็ต้องนะเคยกินกันมาบ้างแหละ
เอ๊ะแสดงความรัก
อืม
แสดงความรัก
เออ
ครับ
คือพอพอเลิกกันไปแล้วคือกลับมามันต้องแบบ up level อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าหลังจากเลิกกันแล้วกลับมา
อืม
อาจจะเป็นตอนคบกันอยู่ก็ได้
อืม
เคยเลิกกันก่อนปะ
ในเรื่องก็จะเล่าเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ยังรักกันอยู่เลิกกันไปแล้วก็กลับมาทำงานด้วยกัน
อืม
อ๋อในเรื่องอะเหรอ
ครับ
ในเรื่องใช่
เออ
ทำไมสีหน้าทุกคนดูแบบมีอะไร
เขาพยายามล้วงล้วงข้อมูลจากเราอยู่ใช่
ซึ่งเราก็พยายามจะไม่หลุด spoil
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเขาอ่านนิยายกันหมดแล้ว
เออ ใช่แล้วแล้วแฟนๆเขาก็ถามนะว่าเอ้ยแล้วในนิยายอ่ะกับ
อืม
กับในซีรีส์อ่ะมันจะเหมือนหรือแตกต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็บอกบอกได้เลยนะตรงนี้ว่าแบบมันมีทั้งที่เหมือนและมีทั้งที่แตกต่างค่อนข้างเยอะเลย
เยอะ
ใช่ครับเยอะมาก
อยากเห็นภาพมากกว่าก็ลองรอดูครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
เออ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คือกล้องใหม่เพิ่งมาเหรอหมายถึงว่าพี่เขาเพิ่งมาเหรออ๋อขอขอโทษครับ
อะไร อะไรโย
อ๋อขอโทษครับ
เออ
ไปต่อครับ
เออ
อ่า
อ่ะสมมุตินะถ้าแบบอย่างเมื่อกี้ที่เราถามไปว่าการที่เป็นแฟนเก่าอะไรเงี้ยสำหรับคิดถ้ากลับมาคบกับแฟนเก่าได้ไหม
ครับ ได้ครับ
อืม
ได้แบบเต็มเต็ม
อืม
เพราะเพราะรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรายังรักกันอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อืม
คือถ้าเรารักกันอยู่เราไม่ได้ต้องการใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วผมว่าการที่แบบคบกันแล้วเราได้เคยเลิกกันได้เคยได้แบบเจอปัญหาที่เราเหมือนเราจะรับกันไม่ได้แล้วเรามาปรับจูนกันใหม่อ่ะมันจะอยู่กันอย่างมั่นคงมากขึ้นด้วยนะ
อื
ใช่
มพี่สิงห์อ่ะ
ต้องดูว่าตอนเลิกกันไปเลิกกันด้วยสาเหตุอะไร
อืม
บางสาเหตุก็ ก็ไม่โอเคกับการ return จริงๆมือที่สามอะไรเงี้ยไม่ควร
อืม อืม
อะไรเงี้ยเอ่อ
ติดเกมเกินไปอย่างเงี้ยแบบแล้วจนแบบเลิก
ได้อันนั้นอันนั้นอันนั้นเรื่องปกติ
อ๋อเป็นเรื่องที่รับได้อะ
เออ
มันแก้ไม่ได้เนาะเรื่องนี้เนาะมันแก้ไม่ได้
ประโยคเนี้ยแกค่ะจะพูดว่าติเกมเกินไป
<laughs> แต่ก็ติดพอๆกัน
ไม่ แต่ผมผมก็รู้สึกว่า
อืม
บางเรื่องมันสามารถ return ได้อยู่แล้วถ้าเรายังรักกันอยู่ถ้าเรายังรักกันมากพอแต่บางเรื่องมันมันก็ไม่อยากจะให้อภัยจริงๆอะไรเงี้ยเราเรามันก็ต้องดูเป็นเคสเคสไปเคส
อ่า ใช่ใช่ ครับ
by เคสไปครับผม
คืออย่างแบบว่าเลิกกันเพราะว่าอีกคนไปหาทางใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออหมายถึงแบบไปทำงานทางใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเอากลับมาคบกันได้ปะ
อืม คือหมายถึงคริสสิงเลยแหละอ่าแบบว่าหมายถึงเราอะ
ก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไป <laughs> ทำไมอ่ะทำไมนะทำไมอ่ะโอ้
พี่สิเป็นอะไรอ่ะทำไมหู
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมหูแดงเหรอ
เออไม่ว่าไม่ได้
อ๋อ
ผมไปอัปเดตเลเวลมาใหม่ครับผม Android ใหม่
เออไอ้นอยหมายว่าอะไรอ่ะ
<laughs> พี่ผมงงคำถามแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะก็คือแบบว่าสามารถกลับมาคบกับแฟนเก่าได้ถ้าตอนนั้นเราจบกันด้วยดี
ใช่ใช่
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เออ คือไม่ได้ติดปัญหาว่าแบบเอ้ยแบบ ถ้าเป็นแฟนเก่าแล้วเออหนังสือเขาบอกว่าหนังสือเล่มเดิมเออมันอ่านกันมันก็จบแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากกลับไปเออไม่อยากกลับ จบแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะในใจก็อาจจะ อาจเป็นคนคิดในมุมนี้เหมือนกันแต่แต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่ลองก็ไม่รู้อยู่ดีอะไรเงี้ย
อืมบางบางเคสด้วยแหละบางเคสมันอาจจะเป็นแบบว่าณตอนนั้นยังเด็กมากแล้วก็ยัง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 ไม่ยอมที่จะปรับหรือรับได้กับข้อเสียของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันแบบ ผ่านเวลาไปเราอาจจะเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นก็ได้
ดูเขายิ้มกันสิ
ใช่
ดูเขายิ้มกันสิ
คืออะไรอ่ะนี่แชร์แบบชีวิตแบบชีวิตจริงๆเลยนะ
เออ
ใช
จ่ริงพี่ก็แบบคิดตามจริงเลย
พอเริ่มกลับมาเจอกันเราอาจจะปรับจูนกันแล้วเริ่มรู้สึกว่าเออการอยู่ด้วยกันมันดีสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่ากลับมาเจอกันอีกได้
เออพอกลับมาเจอกันอีกก็เลยอยู่ด้วยกันบ่อยเกินเลย
โอ้ก็หิวโหยเลย กันหน่ำซะ หมายถึงพูดคุยเจอกันบ่อยๆใช่
ผมเริ่มกลัวคำนี้แล้วนะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แล้วดีจ้ะ
หิวโหยอ่ะ อืม
พอแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยจะให้อะไรกับแฟน
ครับ
ผมว่าหนึ่งเลยคือน่าจะให้เห็นมุมมองของสองคนที่มีความคิดแตกต่างกันในช่วงเวลาที่ต้องเลิกลากันไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
บางคนเขาอาจจะมองแค่ด้านเดียว
อืม
อะไรเงี้ยในซีรีส์เรื่องนี้คุณก็จะเห็นอีกด้านหนึ่งที่ ความสัมพันธ์ของคนระหว่างคนสองคนน่ะ ครั้งหนึ่งที่จะเลิกกันไปมันมองด้วยมุมไหนกันบ้าง
อืม
และกับการที่มันต้องกลับมาทำงานด้วยกันเนี่ย มันมีความคิดเห็นหรือมองด้วยมุมไหนถึงสามารถกลับมาทำงานร่วมกันได้อะไรเงี้ยคุณจะได้สิ่งนี้แน่นอน
อืม อืม
คิดอะ
ความหิวโหยจะทำให้เหยินแน่นอนครับ
เอ้ยเขาเขียนมาพอดีเลยฟังแล้ว
เห็นไหม
ฟังแล้วเหยิน
เหยิน
เออเหยินแน่นอน ผมว่าสิ่งที่คุณจะได้เลยคือต้องไปหาร้านทำฟันใกล้ฉันแล้วล่ะ เพราะว่ามันจะเหยินมากครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคิดสิ่งนั้น
หิว โอ้ย
อ่ะ
จะบ้า
อ่ะให้ฝากให้ฝากก่อน
อ่ะ ก็โอเคครับ ขอฝากซีรีส์เรื่องเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The X Morning ด้วยนะครับ จะ on air ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับผมทางช่อง เจ เอ็ม ยี่สิบห้า เวลา สองทุ่มครึ่งครับ ถ้าดูไม่ทันก็ดูทาง วี ไอ ยู ได้ครับผม สี่ทุ่มครึ่งครับ
แล้วก็เราจะมี first อี พี นะครับผมที่ทุกคนสามารถมาดูพร้อมกับเราแล้วก็
อืม
เจอกับเราในโชว์สุดพิเศษต่างๆได้นะครับผมซึ่งจะมีแค่ในวันนั้นวันเดียวก็คือวันที่
อืม
ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับเวลา ห้าโมงที่สยามภาวลัยสยามพารากอนครับผมซึ่งจะเปิดขายบัตรวันที่
อืม
สิบ พฤษภาคมนี้เวลา สิบ โมงเป็นต้นไปนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ครับ เรียนเชิญพี่ๆทุกๆคนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง อ๋อ โอเค
เราต้องท่องคาถาให้แฟนๆด้วยหรือเปล่าตรงเนี้ย
แต่พี่ฝนไม่ว่างครับ
อะไรนะฮะ
คาถากดบัตรต้องเข้าเราหรือเปล่าตรงเนี้ย
อิมินา สกายนานี้สาธุ
เอาของเขาอีก
ไม่แต่เราจะขาดคำว่าหิวโหยไปไม่ได้แล้ววันนี้มันจะเป็น signature อะไร
เออ เออ
เอาเหรอ
เออ
เอางี้ผมถามก่อน พี่จุ๋มมาไหม
อะไรอยู่
เอาไม่เห็นเป็นไรเลยถามอ่ะ แล้วเราอยากเจอพี่เราไง พี่หนุ่มมาไหม พี่หนุ่ม
ไปถามกันเอง
อ๋อ
เอาพูดถึงเรื่อง คาถาก่อน
ก็ก็ เราไม่ได้มีคาถาอะไรพิเศษอ่ะก็
ครับ
พยายามกดกันแล้วก็มาเจอกันในวันที่ สอง พฤษภานะครับผม
เออ
เอาเป็นว่า
เอาเอาไว้ว่ากดได้ทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็ขออย่างเดียวว่าอย่าซื้อบัตร
ใช่
resale แค่นั้นพอ
เอ
อืม
ใช
อ
่
อีพี
ระวัง
แรก ฮอปแค่ไหน
เออ
เอาบอกตามตรงป่ะครับ
เอาตรงๆสิเราต้องขายของตรงนี้แล้ว
อี พี แรกเราถ่ายอะไรไปบ้างนะ
ผมว่า อี พี แรกอ่ะ สนุกก่อน
อ่า
สนุกเยอะ ฮอปอาจจะยังมาเป็นน้ำจิ้มอยู่
อ่า
อี พี ต่อๆไปมันก็จะเริ่มฮอปมากขึ้น
เออ
ใช่ พอจบครบทุก อี พี ปุ๊บ ไปดัดฟันได้เลย เหยินแน่นอน
อ่า
เราสามารถดูแบบดูในโรงทุก อี พี ได้ปะอยากแซวอ่ะ
อยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่
อยากแซวอ่ะ
อะไรนะ
อยากแซว
ไม่เอาละ กลัวตรงนี้แหละ
<laughs> อ๋อ
กลัวการแซว
อ๋อสิทธิพิเศษของการได้ดู First อี พี กับพวกเราก็คือคุณจะได้แซวต่อเหรอ
ได้แซวต่อหน้าต่อตา
มัน
มีสิทธิ์ได้แซว
มันสามารถแซวได้ต่อหน้าไงมันแบบอย่างนี้เลย
ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยอ่ะ
เออแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ เรายกเลิก First อี พี ทันไหมคะ
ไม่เราเราเอาทุกอี
อยากแซวตรงนี้เลยอ่ะโอ้
พีไงตอน อี พี ก็มีอยู่
งั้นเราไม่ส่งบัตรเชิญแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันวันหลังก็ได้นะครับพี่พี่
อ่ะเพราะฉะนั้นพออยากแซวก็คือขอแซวเลยเมื่อวานมันยังไงอะคะมันไม่โดนคุณต้องวิ่งขนาดนั้นเลยค่ะ TikTok คุณนะคะ
อืม
อะไรอ่ะเรื่อง
เออหมายถึงที่อ่าที่คุณลงไปอะไรอย่างเงี้ยเอ
ต๊อกต๊อก คลิปที่คุณปล่อยออกมา
อ่
อ๋อ
อ
า
น้ำจิ้ม
ยังไงอะคะ
นิดนึง
มันเป็นการหยอดน้ำจิ้มเพื่อให้ทุกคนไปดูซีรีส์ครับผมเพราะว่าอันเนี้ยใน
ใช่
TikTok มันแค่แบบห่างๆใช่ป่ะอุ้ยในซีรีส์อะ
อืม
ยังไงในซีรีส์เป็นยังไง
แทบจะรวม
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
แทบ
ในซีรีส์มันแค่ไหนมันมันใกล้แค่ไหน TikTok มันเอ้ยในในเมื่อกี้ที่เรา
เคยเคยเคยดูเคยเคยดูเคยดูดราก้อนบอลไหม
ไม่เคย
เขาจะมีฟิวชั่นอะ
ไม่เคย
แบบการรวมร่างอะ
ไม่เคย
น่ากลัวมาก
อ่าใช่
ไม่เคย
ในดราก้อนบอลอะเขาใช้นิ้วนะเขาใช้นิ้วจิ้ม
อ่าแล้วในในคริสสิงอะ
ใช้อย่างอื่นจิ้ม
ไหนไม่เคยไม่เคยดูดราก้อนบอล
พี่ฝนอยากเห็นตรงนี้เลยเหรอครับ
เออ
ผมกลัว
ผมก็กลัว
อ้าวทำไมอ่ะ
เนี่ยมันก็คล้ายๆอะไรมันก็เหมือนดราก้อนบอลแบบฟิวชั่นไงจิ้มอย่างงี้อ่าแต่ในซีรีส์ก็เอาอย่างอื่น ปากบ้างแก้มบ้างอ่
แก้มบ้าง
เออ
า
ไหนอ่ะ
อะไร
เพราะว่าอย่างในก็ในในดราก้อนบอลอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วถ้าปากมันยังไงอ่ะ
ก็ไปดูไง อ่าอย่างงี้
อยากรู้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้
พี่ฝนไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็บอกแล้วไม่เคยดูดราก้อนบอล
อยากรู้ใช่ไหมครับ
อืม
อยากรู้เนี่ย
ทุกวันพฤหัสฮะ
ใช่ครับผม
เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง
ใช่ครับผม
จี ยี่สิบห้า
เออ
ดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังทาง วี ไอ ยู สี่ทุ่มครึ่งครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
เออ
The X Morning ครับผม
อืม
เออพี่จะดูการฟิวชั่นแล้วขอให้ทุกคนแบบโพสต์ในการฟิวชั่นนั้นอะ
ใช่
และแท็กหา
แฮชแท็กว่าฟิวชั่นแบบหิวโหย ได้เลย
เออทำไมมีแฮชแท็กใหม่มาอีกแล้ว
ใช่ ฟิวชั่นแบบหิวโหย
เขาชอบคิดไงเขาคิด
อืมคิดไปเรื่อย
อ่ะก็รอดูวันที่ยี่สิบสอง
เชื่อผมเชื่อ ใช่ครับผม
ใช่ครับยี่สิบสอง
มีสิบ อี พี ครับผม
อุ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
คุยอะไร
อุ้ยเร็วมากเลยอ่ะ อีพีเอง
เมื่อ เหมือนเหมือนเดี๋ยวนี้มันจะทำให้อยู่ที่ อี พี ประมาณนี้ทุกๆเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อื มอ่ะโอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสรุปพี่พี่จุ๋ม
น่า
ไม่มาไม่ได้เจออีกแล้ว
สามารถพูดตรงนี้ได้เหรอไม่ได้
น่ากลัวกว่าพี่พีดีกว่า
ไม่ได้เหรอ
เอาบายบายไลฟ์นะ
จริง
bye bye
พี่ฝน
น่ากลัวกว่าพี่พีดีกว่า
พี่ฝนโหดกว่าเยอะพี่ฝนโหดกว่าเยอะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครัับ
บ๊ายบายคร บ
ไลฟ์บอกว่าฮอปทั้งสาม
เข้าตรงไหน
ฮอปไง ไม่ฮอปหรอ
ต้องหัวไวหัวไวจริงๆนะ
น่ากลัว หัวไม่ไหว
ไม่แบบหัวไม่ไว
หัวผม
ตาย
ไหลไปละ
ก็ไปนอนไง
นอน
จะเหมือนแบบเตรียมตัวมาแล้วนะแบบยอมแพ้พี่ฝน
ใช่
ก็นอนไปนอนไง
คือได้วอร์มเครื่องกับพี่พีทมาแล้วอะนึกว่าแบบจะเอาอยู่
ก็นอนไง
ผมเน้นสาย soft อยู่แล้ว ผมไหลไปได้เรื่อยๆแต่ว่าไหลแบบ soft